สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ หมอสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้หมอจะมาให้ความรู้เรื่องโสม เพราะหลายคนบอกว่าหมอคะ โสมเกาหลีดีไหมคะ หาทานซื้อให้พ่อทานดีไหม มันมีประโยชน์ยังไงบ้าง มาฟังเรื่องโสมกัน โสมเนี่ยนะคะ ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพร ใช้เรื่องสุขภาพในตำรับยาเนี่ยมายาวนานมากกว่า 2,000 ปีอะค่ะ คือแบบมันมีประโยชน์ไง เขาเลยเอามาใช้กันแล้วแบบอันตรายน้อย คือแบบว่าโหต้องใช้โดสแบบเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คือพิษน้อยแล้วมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งมันมีถิ่นกำเนิดมาจากนู่นค่ะ แถวประเทศจีน ประเทศเกาหลี เพราะโสมมันเป็นไม้ล้มลุกนะ มันเป็นไม้ล้มลุกที่แบบว่า ชอบที่อากาศเย็นๆอ่ะ อากาศเย็นๆ ก็แถวจีน แถวเกาหลีอะไรพวกนั้นมันจะขึ้นได้ง่าย ไม่ใช่ว่าปลูกได้ขึ้นทุกที่นะ แล้วก็มันมีฤทธิ์เป็นไม่ใช่ฤทธิ์ร้อนนะ เป็นฤทธิ์อุ่น เป็น โสมเนี่ยมีฤทธิ์อุ่นนะคะ ซึ่งมันมีหลายสายพันธุ์มาก เดี๋ยวนี้ก็มีอะไรสายพันธุ์โสมเกาหลี โสมจีน โสมไทย โสมญี่ปุ่น โสมอเมริกา อะไรเยอะแยะเลยค่ะ ที่ไหนปลูกได้ก็เป็น ก็บอกว่าเป็นโสมของที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เด่นๆดังๆก็คือโสมเกาหลี แล้วก็มีประโยชน์เหมือนๆกันละค่ะ แต่ละโสมเนี่ยมันก็คือพืชพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ แต่แค่ว่าแต่ละพันธุ์ที่ แตกต่างกันในแต่ละที่เนี่ยก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่แตกต่างกัน เพราะโสมมีต้านอนุมูลอิสระเยอะ แต่สายพันธุ์เกาหลีจะเยอะกว่าตัวนั้น ไอ้นี่ตัวนี้เยอะกว่าอะไรนี้มันหลากหลายมากค่ะ แต่ทั่วๆไปก็มีประโยชน์เหมือนๆกันนะคะ ประโยชน์หลักๆก็คือ อันที่หนึ่งคือเพิ่มพลังวังชา ลดความอ่อนเพลีย ลดความเมื่อยล้า กล้ามเนื้อต่างๆ นักกีฬาออกกำลังกาย ฉันมันจะเมื่อยน้อยลงอ่ะ ลดความ คือเพิ่มพลังวังชาให้เขา ซึ่งบอกว่า เฮ้ย มันเพิ่มได้ยังไงอ่ะ เพราะว่าโสมเนี่ยมันจะกระตุ้นการไหลเวียนเลือดค่ะ คือ1มันเป็นฤทธิ์อุ่นแล้วใช่ไหม อันที่2เขาบอกว่ามีการศึกษามันจะเข้าไปเพิ่มไนตริกออกไซด์ให้ร่างกาย พอไนตริกออกไซด์สูงมันก็ทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นดี เลือด flow ไปได้ดี งั้นแบบว่าร่างกายเราเพลียเราล้าอยู่ เฮ้ย เลือดนำออกซิเจนนำสารอาหารไปให้เซลล์ ก็สดชื่น fresh ขึ้นมา การศึกษานะของ PubMed นะ เขาบอกว่าให้นักกีฬาทานโสมนะคะ วันละ2กรัมต่อเนื่อง1อาทิตย์ แล้วก็มาดูว่าหลังจากฟื้นตัวการซ้อมกีฬากล้ามเนื้อที่บาดเจ็บ บวมแดง การอักเสบต่างๆ ดีขึ้นชัดเจน ก็คือนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะนั้นๆ หรือเราออกกำลังกายมาแลคติกมันคั่งปวดเมื่อยไปหมด กินโสมมันทำให้เลือดโฟลว์ไปตรงนั้นได้ดี มันก็ไปเอาแลคติกออกมาทำลายได้ง่าย อะไรอย่างเงี้ย มันก็คือลดความเหนื่อยล้า แล้วโสมมันยังมีคุณสมบัติเขาเรียกว่า adaptogenic acid คือมันเหมือนกับช่วยปรับสมดุลในร่างกาย adaptogen น่ะ ก็คือเหมือน adaptogenic acid ร่างกายกำลัง เพลียมากหรอ ก็ฟื้นขึ้นมา ร่างกาย คือมันจะเหมือนกับว่าทำให้ร่างกาย balance นะคะ ทำให้เซลล์อึด เซลล์ลดความเสื่อมของเซลล์ นี่คือข้อแรกเลยนะ ทำให้แบบอึด ชั้นชีวิตสดชื่น อ่อนล้าต่างๆ เพิ่มพลังวังชา นี่คือโสม ข้อที่2คือ ช่วยเรื่องบำรุงสมองค่ะ เพราะว่าโสมเนี่ยนะสารเขาในโสมเนี่ยมันจะช่วยลดการหลั่งคอร์ติซอลแล้วก็ช่วยสมดุลของต่อมหมวกไตใช่ไหมคอร์ติซอลต่อมหมวกไตใช่ไหมหลั่งจากต่อมหมวกไตก็คือทำให้ลดฮอร์โมนเครียดร่างกายผ่อนคลาย ลดการเกิดโรคสมองต่างๆเพราะว่าสารต้านอนุมูลอิสระในโสมเยอะนะคะที่เด่นๆนะชื่อว่า ginsenoside ซาโพนิน พานาโซไซด์โอ้โหเยอะค่ะสารในโสมอ่ะ ไอ้พวกนี้ค่ะมันเขาบอกว่ามันจะไปลด free radical คือตัวที่จะมาทำลายเซลล์สมองแล้วหลักๆคือเขาบอกว่าจะไป ลดตะกันน่ะคือลด beta amyloid protein ที่จะมาสะสมในสมองคือสารไอ้พวกเนี้ยไอ้ ginsenoside ซาโพนิน พานาโซไซด์ในโสมเนี่ยค่ะก็ทำให้เหมือนเซลล์สมองมันจะ ลดการทำลายเซลล์สมอง ลด free radical ที่มาทำลายเซลล์สมองลดตะกรันในสมองโรคอัลไซเมอร์พวกอะไรต่างๆก็ดีขึ้นแล้วก็แถมไปบล็อกฮอร์โมนคอร์ติซอลไป control ต่อมหมวกไตให้หลั่งได้ดีก็ทำให้ผ่อนคลายคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยการศึกษาของเขานะที่PubMed ก็บอกให้ทานโสมเนี่ยแค่200มิลลิกรัมนะต่อเนื่อง1เดือนโอ้อารมณ์ดีขึ้นสดชื่นขึ้นซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาก็ไม่ได้บอกในการศึกษาว่ามันดูว่าอารมณ์ดีขึ้นแต่เขาบอกว่าอารมณ์ดีขึ้นแตกต่างกันได้อย่างชัดเจนแต่เขาไม่ได้ดูว่า มันอารมณ์ดีคือยังไงหรอหมอก็งงเหมือนกันคำว่าอารมณ์ดีขึ้นคือยังไงวันนี้ฉันก็อารมณ์เรื่องนี้เจอเรื่องนี้เอ๊ะเราหรือเจอเรื่องเดียวกันแล้วเมื่อกินโสมไปแล้วอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยก็นั่นการศึกษาเขาไม่ได้บอกละเอียดไงแต่หมอว่ามันนะเรื่องอารมณ์มันก็ขึ้นอยู่กับเรา control จิตด้วยอ่ะแต่ก็คือโสมมันทำให้เลือดไปเลี้ยงในสมองเพิ่มขึ้นมีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดฮอร์โมนคอร์ติซอลว่าง่ายๆแต่เรื่องอารมณ์ดีก็ต้องหลายปัจจัยด้วยค่ะแบบหมอบางครั้งแบบเฮ้ยเจอเรื่องนี้อารมณ์วันนี้เป็นอย่างนี้วันนี้เรื่องเดียวกันเลยแต่อารมณ์ไม่ดีเมื่อคืนนอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายปัจจัยนะก็ไม่รู้เขาวัดยังไงแต่นี่คือเอางานวิจัยมาเล่าให้ฟังว่าเขาบอกว่าทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลลดลงอารมณ์สดชื่นดีขึ้นลด amyloid plaque ที่จะมาสะสมในสมองนะคะก็เซลล์สมองก็จะดีขึ้น ต่อไปข้อที่3คือช่วย boost ระบบภูมิคุ้มกันการศึกษาที่เกาหลีเลยนะเขาบอกเลยให้ทานโสมต่อเนื่องทุกวันวันละ1กรัมนะเขาบอกเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้น T เซลล์เพิ่มขึ้น NK เซลล์เพิ่มขึ้นโอ้โหแบบทุกตัวที่เป็นระบบภูมิคุ้มกันน่ะ interleukin เพิ่มขึ้นอินเตอร์เฟอรอนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหมดเลยงั้นพวกประสิทธิภาพพวกนี้เพิ่มขึ้นน่ะระบบภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นมันช่วยอะไรบ้างคะลดการติดเชื้อเชื้อราเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเข้ามาโอ้โหพวก NK เซลล์ฉันแข็งแรงอ่ะ แล้วก็อะไรอีกล่ะลด โรคภูมิแพ้ต่างๆระบบภูมิคุ้มกันคุณ balance อ่ะภูมิแพ้แบบโอ้โหเดี๋ยวก็แพ้นู่นแพ้นี่น้ำมูกไหลไอจามภูมิแพ้อยู่ได้ก็จะดีขึ้นแล้วก็พวกระบบภูมิคุ้มกันดีเนี่ยโรคต่างๆก็ไม่ถามหาแม้แต่มะเร็งจริงไหมการศึกษาเขาเลยมาใช้ในมะเร็งไงเขาบอกว่าลดการเกิดมะเร็งลดการกระจายของมะเร็งเพราะ NK cell คุณแข็งแรงทำงานเต็มประสิทธิภาพ interleukin ต่างๆทำงานได้ดีขึ้นและในโสมมันมีสารเอชิซาโพนินอันนี้ก็ช่วยระบบภูมิคุ้มกันแล้วมันมีชื่อว่าโพลีแซคคาไรด์ด้วยนะคือกลุ่มเบต้ากลูแคนนี่เองมันเป็นโพลีแซคคาไรด์ที่เป็นช่วยระบบภูมิคุ้มกันไงบอกแล้วการศึกษาเบต้ากลูแคนนี่ช่วยระบบภูมิคุ้มกันมากๆ แต่ก็คือสายพันธุ์ดีต้อง1316ในโปรเบต้านะคะ แต่ในโสมนี่ก็ช่วยก็มีหลายๆปัจจัยที่ช่วยด้วยนะคะก็มีกลุ่มเบต้ากลูแคนด้วยระดับหนึ่ง นะก็เลย boost ภูมิคุ้มกันได้ดี ต่อไปข้อที่4ก็คือลดความเสื่อมของเซลล์ ก็คือเซลล์คุณจะแบบ แข็งแรงอ่ะเพราะว่ามันทำอะไรคะคือมันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงเซลล์ต่างๆมันโดน free radical ทำลายใช่ไหมแต่โสมมันมีตัวต้านอนุมูลอิสระที่หมอพูดมาเมื่อกี้หลายๆตัวเนี่ยมันก็จะทำให้ลดการเสื่อมของเซลล์เขาบอกว่าเซลล์จะ healthy ขึ้นแล้วมันมี adaptogenic ใช่ไหมช่วยปรับสมดุลในร่างกายเซลล์จะอึดเซลล์จะเสื่อมช้า ลด oxidative stress ที่มาทำลายกับเซลล์ก็จะอ่อนวัยงั้นก็คือเซลล์เสื่อมเซลล์แก่ต่างๆกินโสมมันก็จะดีขึ้นนะคะข้อที่5คือช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดการศึกษาเขาบอกเลยนะว่ากินโสมเข้าไปแล้วตับอ่อนจะทำงานได้ดีขึ้น ตับอ่อนหลั่งอินซูลินเพิ่มขึ้นและอินซูลินก็จะทำมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะคะงั้นน้ำตาลไม่สูงพอน้ำตาลไม่สูงภาวะดื้ออินซูลินมันน้อยลงก็โรคต่างๆก็ไม่ค่อยตามมาค่ะพวกเบาหวานความดันหัวใจไตตับโรคอ้วนโรคอะไรเขาถึงบอกกินโสมช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยเพราะว่าก็คือระบบไขมันคุณ balance จริงป่ะน้ำตาลคุณไม่สูงพอน้ำตาลสมมติน้ำตาลคุณสูงมันก็สะสมเป็นไขมันแล้วพวกน้ำตาลส่วนเกินที่มันสูงขึ้นมาก็เปลี่ยนเป็นไขมันไขมันในร่างกายคุณก็สูงมันทุกอย่างมันเป็นวงจรต่อเนื่องไปเรื่อยๆอะค่ะเป็นวงจรอุบาทไปเรื่อยๆอะงั้นพอกินโสมคุณได้อะไรบ้างล่ะเมื่อกี้มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงและแถมมีไนตริกออกไซด์ที่เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดที่หมอพูดไปตั้งแต่ต้นเลยว่าทำให้หลอดเลือดสมอง fresh สดชื่นดีกล้ามเนื้อต่างๆดีเพราะเลือดมันไหลเวียนดีก็ไนตริกออกไซด์หลอดเลือดก็ยืดหยุ่นดีความดันคุณก็ไม่สูงจริงไหมมี adaptogenic agent ก็ทำให้ร่างกายคุณปรับสมดุลได้ดีก็คือโรคต่างๆ NCD ไม่ถามหาดีขึ้น แต่ทุกอย่างมันต้องไม่ใช่ว่ากินแต่โสมแล้วก็ไม่นอนเครียดอะไรมันทุกอย่างร่างกายเราเป็นองค์รวมนะคะ แล้วก็ข้อที่6ก็คือเพิ่มเลือดไหลเวียนทั่วร่างกายก็จากไนตริกออกไซด์เมื่อกี้นั่นแหละก็คือโสมมันกระตุ้นการสร้างไนตริกออกไซด์ซึ่งไนตริกออกไซด์ทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นดีมันก็เพิ่มเลือดไหลเวียนทั้งร่างกายเพิ่มไปที่สมองสมองความจำก็ดีแถมมันมีตัวต้านอนุมูลอิสระลด amyloid plaque ในสมองอีกแล้วเพิ่มไปที่หนังศีรษะเขาบอกว่าลดการเกิดผมร่วงผมบางก็ดีขึ้นอีก เลือดไปเลี้ยงที่ผิวหน้ากระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวผิวสวยหน้าใสกินโสม เป็นผิวสวยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อะไรอีกล่ะเลือดไปเลี้ยงอุ้งเชิงกรานคือเลือดไปเลี้ยงทุกส่วนดีหมดเพราะมีไนตริกออกไซด์เหมือนกับใช่ไหมนี่คือข้อดีของโสมก็เหมือนบีทรูทที่ไนตริกออกไซด์อันดับต้นๆของโลกอ่ะมันก็ทำให้เลือดไหลเวียนดีเหมือนกันค่ะอันนี้ก็เหมือนกันก็คือเพิ่มเลือดไปเลี้ยงอุ้งเชิงกรานผู้หญิงที่แบบเฮ้ยปวดเมนจังเลยเลือดมาเลี้ยงมันเดินทางไม่ flow มาที่อุ้งเชิงกรานปวดเมนมากหรือเป็นแบบว่าฮอร์โมนที่ไม่ balance โสมก็มีตัวที่ adaptogenic agent ก็ปรับสมดุลฮอร์โมนได้และผู้ชายก็บอกกินโสมจะปึงปังช่วยสมรรถภาพทางเพศก็แน่นอนดิเลือดไหลเวียนไปที่องคชาตดีก็ปึงปังปึงปังใช่ไหมแล้วก็แม้แถมมี adaptogenic อีกปรับสมดุลฮอร์โมนก็ดีก็คือนี่แหละค่ะก็คือมันเกิดจากหลอดเลือดนี่แหละคุณไหลเวียนดี แต่ทุกอย่างหมอบอกแล้วทางสายกลาง คุณกินโสมก็คือกิน 1-2 กรัม ถ้าเป็นอาหารเสริมนะต่อวันก็พอแล้วค่ะ แล้วก็อาจจะพักบ้างกินหมด 6 เดือนพักที เพราะเราก็การศึกษาถึงมันจะ 2,000 กว่าปี แต่มันก็คือใช้กันไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนั้น หรือไม่ได้แบบว่าใช้โดสเยอะๆไง แต่เดี๋ยวนี้เราสกัดมาเป็นอาหารเสริม หมอว่าก็กินพอประมาณค่ะ แล้วก็กินอันนี้กินทุกวัน แล้วก็พักไปช่วงนึง เดือน 2 เดือนให้ร่างกายขับออกแล้วก็ทานใหม่ ถ้าร่างกายคุณอ่อนเพลียจะต้องการบำรุงให้เลือดไหลเวียนให้สมองไม่เป็นตะกรัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้องทำปัจจัยอื่นๆด้วยอยู่แล้ว ร่างกายเราไม่ใช่ว่าอะไรดีแล้วโหมแต่อันนั้นนะคะ ก็ฝากไว้ว่าโสมมีประโยชน์ แล้วก็ขอทางสายกลางสามารถทานได้เลยค่ะ ถ้าจะใครจะไปซื้อโสมสกัดโสมเกาหลีก็ไม่ได้ห้ามอะไรก็ทานได้นะคะโอเคค่ะ ก็เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ